สำหรับใครที่อยากซื้อหรือว่าอยากขายช่อง TikTok นะครับ สามารถติดต่อผมมาได้ที่ FanPage Facebook นะครับ นี่เลยครับ ชื่อ BigP Shop นะครับผมมีเครดิตหน้าปกเพจนะครับผมนี่เลยนะครับ สามารถเช็คได้นะครับนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่กับผม BigP Shop แอดมินซื้อขายช่อง TikTok ครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาขายช่อง TikTok ที่มีผู้ติดตาม สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนครับผม แล้วก็มียอดไลค์ถึง หนึ่งล้านสามแสน คนเลยนะครับ ช่องนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากเอาไปทำธุรกิจ หรือว่าเอาไปสร้างตัวตนอะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเคครับผมนี่นะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปยอดนิยมนะบึ้มนี่ครับล้านแปด สองล้านหก สองล้านเจ็ดนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะติดต่อผมมาได้ที่ Facebook FanPage หรือว่า Line ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูส่วนของการไลฟ์ การไลฟ์ โอ้ กดผิด กดผิด การไลฟ์ การไลฟ์ โอเค เครื่องผมค่อนข้างช้านะ โอเค การไลฟ์นะครับ โอเคครับผม การไลฟ์นะครับ สามารถไลฟ์ได้ทั้งในมือถือแล้วก็ไลฟ์ในคอมได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะ แล้วก็ส่วนของผู้ติดตามนะครับ วิเคราะห์ ผู้ติดตามนะครับ เป็นผู้ชาย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อายุอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะครับ สิบแปดถึงสามสิบสี่ ปีครับผม แล้วก็เป็นคนไทย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ค่อนข้างสวยๆครับ ช่องนี้ ไปดูส่วนของไหนดี อ่า นี่ละกันนะครับ นี่นะครับ ตะกร้าเคยเปิดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อม TikTok Seller นะครับ สำหรับใครที่อยากเอาไปขายของเนี่ย ก็สามารถเอาไปเชื่อมขายของได้เลยนะครับ อ่า ไปดูส่วนของอะไรต่อดีนะ ไม่มีแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใคร